ก็ไปส่งซุมื้อนะครับ
อ๋อคือเอาง่ายคือพี่เท่มีมอไซค์
แม่นครับมีมอไซค์ครั้บ
โอ คือนั่งซ้อนท้าย
แม่นครับ
อ๋อด้วยความที่แบบไปส่งทุกวัน
แม่นครับไปรับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม FC เต้ยพลทุกคนครับผมวันนี้บ่าวเต้ยพลได้มาอยู่กับแขกพิเศษคนสำคัญนะที่เต้ยพลตั้งใจมาหาเพิ่นโดยเฉพาะเลยมื้อนี้เนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวเองให้ FC ได้รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน
อ๋อ แม่นครับผมชื่อเล่นครับผมชื่อเท่ครับผม ผมอยู่หนองบัวลำภูครับผมอยู่ศรีบุญเรืองครับผม จังหวัดหนองบัวลำภูครับผม
ครับ ครับก็คือวันนี้ผมมันได้เห็นคลิปของพี่เท่เนาะในช่องของวินเผาลาวนะครับเป็นเรื่องราวที่แบบผมแบบอยากรู้นะจากปากพี่เท่คือบอกว่า พี่เท่มีแฟนเป็นคนลาวมีแฟนเป็นสาวลาว ความรักมันเกิดขึ้นได้ยังไงทีนี้เต้ยพลก็เลยอยากมาถามอยากเอามาออกช่องเต้ยพลให้ FC ได้ดูว่าการจีบสาวลาวนี่มันยากไหม หรือว่า
อืม
คารมหรือว่ายังไงอ่ะเวลาคุยกับสาวลาวสาวลาวชอบแบบไหนประมาณนี้นะ
มันก็บ่มีหยังครับก็ คุยกันธรรมดานี่แหละครับผม ที่แรกก็เห็นนะครับก็บ่รู้ว่าเขาเจ้ามีแฟนหรือบ่มี
อื
เพราะว่าผมก็เป็นรปภแม่นบ่ครับผมก็เป็นอยู่หน้าหมู่บ้านคอนโดนี่นะครับ
ม อ๋อ อ๋อ
แม่นครับ
แล้วทีนี้เห็นเพิ่นย่างไปย่างมาบ่
แม่นครับบางเที่ยเห็นเขาเจ้าเอามาซื้อของกินหรือซื้อน้ำจั่งซี้นะครับ ก็เลยเห็นหั้นนะครับ
แล้วจะได้แซวเพิ่นบ่
ที่แรกก็บ่ทันได้กล้าแซวปานใดครับที่แรก
อื ม ย้านเพิ่นมีเมียไอ้มีผัวจังซี่เนาะ
แม่นครับย้านเพิ่นมีผู้บ่าวจั่งซี้นะ
อยากมีผู้บ่าวมีเจ้าของเนาะก็เลยบ่กล้า
แม่นครับก็เลยบ่กล้าแม่นครับผม
และ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ถึงได้คุยได้หยังกันได้คบกันซั้น
อ๋อเพราะว่ามื้อนั้นน้องเฮ็ด งานที่มันเป็นร้านอาหารเนาะครับบัดนี้มันเลิกดึกนะครับมันเข้าดึกแล้วบัดนี้ออกเช้าจั่งซี้นะ
โอ้ครับ
แม่นครับแล้วบัดนี้พอดีช่วงนั้นน้องเขาก็เลย บ่ทันได้ไปเฮ็ดงาน แต่บ่ได้เฮ็ดงานก็ประมาณเดือนกว่าๆนี่นะครับบ่ได้เฮ็ดงาน
อ๋อ
พอดีบัดนี้มีรุ่นพี่หนึ่งเขาเจ้าเปิดร้านหั้นนะครับบัดนี้เขาเจ้า ก็เลยถามว่ามีคนงานบ่จั่งซี้นะครับ
อ๋อ
แม่นครับแล้วบัดนี้ก็เลยบอกเขาเจ้าบอกว่ามีอยู่คนหนึ่งก็เลยบอกว่าจั่งซี้แล้วบัดนี้ก็เลยลองไปถาม เขาก็เลยบอกว่าสิเฮ็ดงานบ่สิลองบอกเหมือนกับว่าสิไปบอกหัวหน้าเขาเจ้าจั่งซี้นะครับ
อืม อืมครับผม
แม่นแล้วก็ ไปถามเขาเจ้าว่าเขาเจ้าบอกว่าก็เอาจั่งซี้นะ ที่แรกเพิ่นก็บอกว่าบ่ทันได้รู้เส้นทางจั่งซี้นะก็ไปรับ เราก็ ไปส่งซุมื้อหั้นนะครับ
อ๋อคือเอาง่ายคือพี่เท่มีมอไซค์
แม่นครับมีมอไซค์ครั้บ
โอ คือนั่งซ้อนท้าย
แม่นครับ
อ๋อด้วยความที่แบบไปส่งทุกวัน
แม่นครับไปรับ ไปส่งซุมื้อหั้นนะครับ
และคือเอาอย่างนี้นะอยากจะถามอย่างนี้คือเราอะชอบเขาอยู่แล้ว
แม่นครับแต่หั้นบ่กล้าเว้า
คือในใจเราอะชอบเขาอยู่แล้วทำดีกับเขา
แม่นครับ
แล้วเขาฮู้บ่ล่ะว่าเฮามักเขาบัดนี้
อันนั้นก็ บ่มั่นใจปานใดครับตอนนั้นแม่นครับ
แล้ว ไปมักกันได้จั่งใดบัดนี้เพิ่นมักเราได้จั่งใดบัดนี้เอ้า
ก็ ไปนำกันซุมื้อซุมื้อจั่งซี้นะครับ
ประมาณกี่เดือน
โอ้ประมาณเดือนกว่านี่มั้งครับเกือบ2
เดือนกว่า
เดือน
บ่
แม่นครับ
จั่งได้ตกลงปลงใจเป็นแฟนคบกันแม่นบ่
ยังได้ ลองคบกันเป็นแฟนกันเพราะว่า
อืมครับผม
เราขี่ไปซุมื้อซุมื้อจั่งซี้เราก็ย้านเขาเจ้าว่าให้จั่งซี้นะครับ
อ๋อ
แม่นย้านแบบเขาเจ้ามองบ่ดีจั่งซี้นะแม่นครับ
อ๋อก็คือแบบเอาง่ายๆก็คือเป็นผู้ชายที่รักจริงนะ
ให้เกียรติให้เกียรติแม่นให้เกียรติ
ถ้าแบบ ให้เกียรติผู้หญิงนะคบผู้หญิงแล้วให้เกียรติแล้วแบบไม่กล้าแตะเนื้อต้องตัวแล้วแบบ
พูดได้แต่ไม่แตะ
เออถ้าผู้ชายที่แบบไม่หวังดีเขาจะลวนลามนะนี่คือแบบ
แม่นครับ
เขาเรียกไงอะให้เกียรติทุกอย่าง คือไปซ้อนไปส่งเป็นเดือน2เดือน
แม่นครับ ครับผม
ไม่ทำอะไรเลย
อืมไม่ได้ทำครับ
คือความดีจุดนี้บ่เฮ็ดให้เพิ่นแบบมีใจให้เรา
น่าสิแม่นครับผม
บ่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เพิ่นสภาพเขาเรียกอะไรนะรับสารภาพว่ารักเขาบ่เขาเรียกว่าจั่งใดเพิ่นเอิ้นนะแต่เพิ่นก็เว้าบ่เป็น
แม่นครับ อ่าก็
สารภาพรัก
นั่นก็ถามเขาหั้นแหละครับเราก็ถามเขาว่า
คิดจั่งใดอ้ายจั่งซี้บ่
มีแฟนตอนแรกก็ถามว่ามีแฟน้ไป
โอ โอ
แม่น้ครับเราก็ลองถามว่ามีแฟนไปหรือบ่ทันได้มี
โอ้
ก็เลยบอกว่าคันบ่ทันได้มีก็เหมือนคล้ายๆว่า ลองเปิดใจให้กันได้บ่จั่งซี้นะครับ
คบ อ๋อลองคบกันบ่เปิดใจคุยกันเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
อ๋อแล้วก็ จากมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้นี่ ตกลงปลงใจกันอยู่นำกันได้จักปีแล้วนี่
ตอนนี้อยู่นำกัน ตอนนี้ก็2 ปีนะครับ
โอ้2 ปีแล้วบ่
แม่นครับผมอยู่นำกันก็ประมาณ2 ปีครับ
ไปขอไปแต่งหรือยังนี่
ตอนนี้ยังบ่ทันได้แต่งครับผม
โอ
มีแต่แบบหมั้นซื่อๆครับผม
้ อ๋อหมั้นเคยกลับไปลาวแล้ว
บ่ครับบ่ทันได้กลับครับ
เอ้าแสดงว่าบ่าวเท่ยังบ่เคยไปลาวตัวนี้
บ่ครับบ่เคยไปครับผม
ยังบ่เคยจักเทื่อเลย
แม่นครับ
อ้าวแล้วพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นรู้บ่ล่ะว่าเราเป็นคนไทยเดะ
เพิ่นก็รู้อยู่ครับผม
อืมเพิ่นบ่ได้ห้ามติ
บ่ครับเพิ่นก็บ่ได้ห้ามครับ
อืมก็คือว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าทางนั้นก็บ่ได้ว่าให้ลูกสาวเพิ่นว่าบ่ต้องคบคนไทยจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นก็ยินดีต้อนรับ
แม่นครับผม
โอ้ก็บัดนี้ทาง ครอบครัวทางบ่าวเท่หรือพี่เท่นี่ซะว่าลูกสะใภ้เป็นคนไทยหรือว่า เขาเรียกว่าจั่งใดนะ
คนลาว
เออสาวลาวอะ
อืม
ทางญาติของพี่เท่บ่ว่าหยังบ่
บ่ครับบ่ว่าครับ
อืมก็แล้วแต่
ครับผมเพราะว่า
ความรักจะมันเกิดขึ้นได้เนาะ
แม่นครับพ่อก็บอกว่าแล้วแต่ก็
เออ
ลองเปิดใจกันเบิ่งว่ามันอยู่กันได้บ่หรืออันนี้บ่จั่งซี้นะครับ
อื มอ๋อตอนนี้ก็คือผู้ใหญ่ก็รับรู้เบิดแล้ว
แม่นครับรับรู้หมดแล้วครับ
อืมก็คือตอนนี้พี่เท่นี่ก็อยากไปลาวบ่
แต่ในใจก็อยากไปอยู่เดะครับ
อยากไปเบิ่งหยัง
อยากไปท่องเที่ยวนี่แหละครับอยากรู้ว่า
อืม
บ้านผมกับประเทศลาวจั่งซี้นะครับว่ามันเหมือนกันบ่หรือมันแตกต่างกันบ่จั่งซี้นะครับ
ก็สิ บ่าวเตพลบอกเลยว่าสิต่างกันหลายเดะ แต่ประเทศลาวต่างกันหลายเด้ ก็สิคนละฟีลเด้ ก็สิได้ไปนั่งรถอีแต๊นเนาะรถฮุนไดนั่งรถสองแถว ขี่หนทางดินแดง สัมผัสบรรยากาศแบบย้อนกลับไป 40-50 ปีประเทศไทย เนาะก็คือบ้านบ่าวเท่นี่หนทางหมู่บ้านเทคอนกรีตเบิดยัง
ตอนนี้ เริ่มเทหมดแล้วครับแต่กี้ก็เป็นหินแห่คือกันครับแต่กี้
อ๋อแต่นี้เบิดแล้วเนาะ
หมดแล้วครับโอ้แต่กี้แล่นหินแห่นี่โอ้ยหัวแดงเบิดครับแต่กี้
นั่นแหละบ่าวเท่ก็สิได้กลับไปประเทศลาวก็สิย้อนยุคเด้ถ้าว่าไปยามฝนยามนี้ก็สิขี้ตมหลายแน่ ก็สิมีโคลนมีตมแล้วก็สิ ริมหัวเข่าก็มีบางเทื่อก็ได้
บ่เป็นหยังบ่
ก็สิลำบากหยังหน่อยนึงหั้นนะ
ฝน หน้าฝน
หน้าฝนเด้เพราะว่า
ฝนบ่เป็นหยังครับมันเป็นธรรมชาติ
แต่ว่า ก็คือ พ่อแม่ทางพู้นเพิ่นก็บ่ข้องเนาะเพิ่นก็ว่ายินดีต้อนรับ
แม่นครับ ครับผม
บัดนี้ ค่าสินสอดหรือว่าค่าจัดงานแต่งเพิ่นฮ้องแพง เพื่อว่าจั่งซี้เดะเพื่อว่าหนุ่มคนไทยแบบว่า มีแบบ ยังไงอะชอบสาวลาวเหมือนบ่าวเท่แบบว่าเผื่อเป็นแนวทางว่าเออไปแต่งไปขอมันยากไหมผู้ใหญ่ทางนู้นเขาว่ายังไงประมาณนี้น่ะฮีตคองประเพณี
ครับ
เพิ่นว่าจั่งใดแหน่นะ
คัน กับพ่อกับแม่ ฟังก็บ่ได้ว่าอิหยังครับผมก็บ่คล้ายแบบว่า แต่หากแม่ก็เรียกก็ประมาณ แสนแสนนิดๆนะครับ
แสนนิดๆก็คือทุกอย่างอยู่ในแสนนิดๆแต่ว่าประเพณีลาวจะเป็นจั่งซี้เด้
แม่นครับ แม่นครับผม
เขาจะกินล้มงัวนะ ต้องมีงัวต้องมีหมูเด้ บ้านเราเนาะบ่วินเนาะ
ต้องมีไก่
มันมีไก่ต้มสองโตใส่ผ้าขวัญเด้
เพราะว่าเฮ็ดตามประเพณีเพื่อว่าหมู่ก็ฆ่าให้เฒ่าแก่กิน
อืม
เฒ่าแก่หรือว่าพี่น้อง
อืม
ของ
ก็คือญาติ
ญาติทางพ่อเฒ่าแม่เฒ่าของเจ้า
แม่นๆๆคือวันแรกที่ไปเนี่ยเขาต้องล้มหมูแล้วนะ
แม่นเพราะว่า เพิ่นต้องมามื้อนั้นต้องมาหมดบ้าน
อา
อะคนมากินในงานแต่งของเจ้า
แล้วก็ต้องมีผู้ใหญ่บ้านนะมาเป็นสักขีพยานมาเซ็นรับ
แม่น แม่น
ว่าเขามาสู่ขอก็ต้องเสียเงินให้ผู้ใหญ่บ้านอีกเด้บัดนี้ประเพณีบ้านข้อย
แม่น เสีย
แนวนั้นเด้ก็แต่ประเทศไทยสิคือกันบ่นี่บ่รู้แต่ต้องถามพี่เท
อันนี้ คันจัดงานแต่งนี่คันสิ บ่มีครับเสียประเพณี
อืม
เหมือนคล้ายว่าเราไปบอกผู้ใหญ่บ้านจั่งซี้ครับไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเราก็ไปแจ้งว่า
อ๋อ
สมมุติเรามีงานแต่งหรืองานบวชจั่งซี้เราก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อเพิ่
แล้ว
น
ผู้ใหญ่บ้านก็สิขึ้นหอกระจายข่าว
โอ้
แม่นครับแล้วก็สิแบบว่าว่าบ้านหลังนี้หลังนี้เด้อว่ามีงานแต่งมีงานหมั้นจั่งซี้นะครับเขาเจ้าก็สิบอก
อ๋อ
อ๋อกระจายข่าวคือแบบว่าเว้าใช้โทรโข่ง
แม่น
อา
แต่ว่าบ้านเราแตกต่างเนาะบ่ได้บ้านเราบ่มีเดะ
ครับผม
บ้านเราบ่ได้ประกาศใช้โทรโข่งเดะ
ก็คือสมมุติว่าถ้ามีงานแต่งที่บ้านอะเราต้องไปบอก
อ่า ต้องไปยกมือไหว้เนาะ
ต้องไปบอกผู้ใหญ่บ้านมาเขียนใบสมรสให้เขาต้องเซ็นให้
อ่า แม่น แต่เรานี่ต้องย่างขึ้นทุกหลังเรือนน่ะ
อา
อยู่บ้าน
อันนี้บ่ได้ขึ้นครับ
ก็สิแตกต่างกันหลายเด้
อืม
เอาดีเด้แล้วก็ พวกซี้นซอกซี้นสันงัวนี่เนื้อสันนอกนี่ก็ยกให้ผู้เพิ่นกินเบิดเด้บ้านผมน่ะ
อันนี้บ่
พวกเพิ่นสิกินก่อนเด้แนวแซ่บๆนะ มานั่งซื่อๆเด้ประเพณีลาวสิเป็นแนวนั้นเด้ แล้วก็จะถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะ ก็ถ้าสมมุติว่าญาติทางฝ่ายบ่าวเท่ไปนะก็จะมีหมอนมีผ้าขาวม้าบางทีก็มีผ้าถุง เขาเรียกว่าขอขมา
อืม
หรือว่าไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
หมอน จะเป็นของชำร่วย
เป็น
ญาติที่สนิทกับ ฝั่งนี้นะฝั่ง
มัน
ลืมไปซื้อใช่ปะ
เท่
พี่เท่ครับ
บ่าวเท่นี่นะสิเป็นจังซี่ได้ บ้านผมนะ
มันก็สิคือกันนั่นนะครับมันก็คล้ายๆกันนะครับมันก็
คล้ายๆกันบ่ ประเพณีลาวประเพณีไทยคล้ายบ่
แม่นครับมันก็สิมีแบบพวกมีหมอน
อ่า
มีผ้าห่มแล้วก็สิมีพวกต้นกล้วยจั่งซี้นะครับ
ครับ ไอตอนนั้นตอนแห่เขยบ้านผมอ่ะ
แม่นครับ
ถ้าแห่เขยอะก็จะมีต้นกล้วยต้นอ้อยแล้วก็มีน้ำเต้าบางคนก็จะกั้งร่มให้เขยเดิน
อืม
แล้วก็โห่เหมือนกันไหม
มันก็คล้ายๆกันครับ
คล้ายๆกันเนาะ
แม่นครับ
แล้วบัดนี้ เอาจังซี่ เฮิงปานใดสิไปแต่งบัดนี้
โอ้ตอนนี้ก็ขอเก็บเงินก่อนครับกำลัง
เก็บเงินก่อน
แม่นครับกำลังเก็บเงินอยู่ครับผมตอนนี้
อ๋อ ก็คือยังไม่มีแผนว่าจะไปแต่งวันนี้แต่ว่าเก็บรวมให้ได้ก้อน
แม่นครับ
เท่าที่แม่ยายบอกมาว่าแสนกว่าบาทแล้วค่อย ก็ไปแต่ง
แม่นครับผม
ก็คือยังบ่เคยไปประเทศลาวเลย
บ่ครับแต่ในใจก็อยากไปอยู่เดะครับ
อยากไปบ่
แม่นครับ
ก็คือแบบว่า เหตุผลอิหยังคือหลงมักสาวลาว
ก็ รักกับคนไทยบางเทื่อมันก็ผิดหวังหั้นนะครับ
อืม เค
ก็เลย
ยคบกับคนไทย
ครับผม
แล้วก็เพิ่นหักอกเฮาบ่
แม่นครับผมก็เลยว่าอยากลองคบเบิ่งจั่งซี้นะว่า
อ๋อบัดคบสาวลาวแล้วเป็นไดเพิ่นจริงใจบ่
แม่นครับเพิ่นก็นิสัยดีหั้นนะครับแม่นนิสัยดีก็จริงใจดีหั้นนะครับ
อ๋อ อ๋อก็คือว่าบ่าวเท่นี่ ช้ำในมาหลายคนแหละกับสาวบ้านเจ้าของนี่
แม่นครับผม
อ๋อก็เลยลองเปลี่ยน เวบ้างไปคบสาวลาวบ้างว่าเขาสิจริงใจบ่
แม่นครับ
ก็เลยแบบสุดท้ายก็ตกลงปลงใจเป็นแฟนกันใช้ชีวิตร่วมกัน
แม่นครับผม แม่นครับ
แต่ว่าคู่ผัวเมียเนาะปกติคนเราก็ทะเลาะเบาะแว้งมีกันอยู่บ่
แม่นครับก็มีครับแต่หากก็
มีบ้างเนาะ
มีบ้างก็ทะเลาะกันบ้างครับ
อืม อืม
แต่หากพวกตบตีนี่บ่มีครับ
บ่ แม่นเดะแต่บ่าวเตยพลก็ อันนี้ต้องเว้าจั่งซี้ก่อนเพราะว่าเตยพลคือกันเป็นคนที่บ่มักใช้ความรุนแรง เอาเหตุผลคุยกันดีกว่า
อันนี้ แม่นครับ
เพราะว่าเราไปทำร้ายผู้หญิงนี่มันจักจั่งใดนะสำหรับเตยพลเตยพลแบบ มองดูแล้วมันไม่แมน
คัน
ส่วนตัวอันนี้ส่วนตัว
คันแถวบ้านผมนะครับอยู่ประเพณีอยู่บ้านแม่นบ่ครับ
อ่า
คันสมมุติตีเมียจั่งซี้คันแถวบ้านผู้หลักผู้เฒ่าเพิ่นว่า คันตีเมียส่ำตีแม่เจ้าของ
โอ้
แม่นครับ
แสดงว่าพี่เท่เราเป็นคนที่ให้เกียรติผู้หญิงนะ
แม่นครับ
มองลึกๆเนี่ยจุดความดี ตรงเนี้ย ที่มัดใจสาวลาวได้ วันนี้แฟนชื่อหยังบอกได้บ่
ชื่อฝนครับ
น้องฝน
แม่นครับ
อายุเพิ่นเท่าใด
19ครับ
โอ้แสดงอันนี้30กว่าเนาะ
แม่นครับ
ก็ห่างกันอยู่10กว่าปีนะ
แม่นครับ
ป้ามัน25พุ่นบ่ 15 ปีฮอดบ่ 14 15 ปีฮอดบ่
หัวแต่
บ่ฮอด
บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่
แม่นครับ
อายุห่างกันนะ
อายุคันห่างกันกับตอนนั้น ทางเพิ่นก็อยู่
ได้มาถามเพิ่นแล้วเนาะ ก็คือเพิ่นว่าเพิ่นมักสาวลาวเด้พี่น้องเด้ ก็สมหวังเรียบร้อยเนาะ
แม่นครับ
ก็อนาคตอยากไปฝั่งลาว
ครับผม
สิบอกเรื่องหนึ่ง ระวังเด้ กลับไปลาวนี่ระวังกองหลอนเด้ <laughs> บ่ย้านกองหลอนบ่
ถามมึงดูว่าฮู้จักกองหลอน
ฮู้จักกองหลอนอยู่บ่ ฮู้จักกองหลอนอยู่บ่
ฮู้จักกองหลอน
บ่
มันกองหลอนมันคล้ายๆ แบบเป็นตำรวจหมู่บ้าน
ตำรวจบ้าน
ตำรวจบ้าน แต่ว่ามีหน้าที่ที่แบบดูแลความสงบเรียบร้อยในบ้าน
มีปืน
บางทีเขาจะมีเขาอาวุธคู่กายที่แบบเขาไว้ดูแลบ้านก็คือมีปืน
ป้องกัน
แต่ว่าบางทีก็เขาอาจจะเอา เขาเรียกอะไรอะ เอาที่เขามีอำนาจอะทำเกินกว่าที่
เกินหน้าที่
เกินหน้าที่ บ่ย้านบ่ที่มีข่าวลบๆ
ครับ ก็ในใจก็บ่ย้านปานใดเด้ครับ
เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าถ้าไปคือลาวนี่นะ บ่าววิน เราไปแบบไปขอสาว ไปแต่งสาวถูกต้องตามกฎหมาย
เพราะว่า เพราะว่าลาวยังบ่เคยเมือบ้านลาวแม่นบ่ และลาวยังบ่ฮู้จักว่ากองหลอนแบบใด
แต่ว่าอยากแนะนำนะว่าถ้าไปแล้วห้ามนอนบ้านพ่อตานะ นอนบ่ได้เด้บ้านพ่อตา ผิดเด้
อ๋อ อันนี้ว่าเสี่ยวินเพิ่นว่าอยู่ครับ นอนบ่ได้
นอนบ่ได้เด้ จะต้องไปนอนโรงแรม
เขาว่าต้องไปนอนโรงแรมจั่ง
จะห้ามนะ ถ้าไปบ้านบ่าววินก็ห้ามนอนบ้านบ่าววินนะ ไปกินข้าวกินปลาได้ แต่ว่านอนไม่ได้
ไปเที่ยวได้
เที่ยวได้
แต่ตอนกลับ
ตอนนอนต้องไปนอนที่อื่น นอนที่โรงแรมอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นระเบียบกฎหมายเนาะ แต่ละประเทศเฮาก็มันก็บ่คือกันเนาะ นี่แหละเนาะ สิ่งที่แบบว่าคนไทยเพิ่น บางคนก็ฮู้ บางคนก็บ่ฮู้ บางคนนี่ย้านเลยนะ โอ้ย ไม่ไปหรอกประเทศลาว กลัวกองหลอน
กลัวกองหลอน
จังซี่เด้บ่าวเท่เด้ แต่สำหรับบ่าวเท่บ่ย้านเนาะ
บ่ครับ บ่ย้าน
เนาะ
อยากลองเบิ่งอยู่เด้ครับ
เออ
อยากไปคือกัน
อยากลองเบิ่งกองหลอน
อยากลองเบิ่ง <laughs> ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ ครับผม บ่าวเทพลก็บ่มีหยังพี่น้อง มาถามเนาะ แบบว่าชีวิตความฮักของเพิ่นน่ะมันเกิดขึ้นได้จั่งใดนะ ครับ โอเคนะ ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ FC ทุกคนเนาะ เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเทพลสิมาถามเพิ่นเนาะพี่น้อง สบายดี
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอ้าย
สวัสดีครับ
ครับผม
ผม